ตามแอดมาออกกำลังกายกันค่ะ เราจะเข้ายิมแล้วเราก็จะว่ายน้ำนะคะ เป็นแหล่งที่เจอฝรั่งชั้นดีเลย คุณมาออกกำลังกายคุณจะได้กำลังใจนะคะ เราจะสู้ชีวิตมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ดูดิ ตรงเครื่องออกกำลังกาย never give up นะคะทุกคน ก็เหมือนกับชีวิตนี่แหละ ช่วงนี้คนชมแอดเยอะมากเลยใช่ไหมคะทำไมแอดดูสวยขึ้นอะไรเงี้ย ก็อย่างนี้นะคะ มาออกกำลังกายรักตัวเองดูแลสุขภาพเนาะ แล้วเรามีความสุขด้วยช่วงนี้สาวๆ happy สมหวังกันเยอะมากนะคะ คนมีความสุขไง มันก็เลยดูสวยไงคะทุกคน เออ ดูแลตัวเองนะ อ่ะ วันนี้นะคะ มีคำถามเนาะที่บอกว่าแอดคะจะไปเจอเขาดีไหมใช่ไหมคะ โดยเฉพาะฝรั่งที่จะมาเมืองไทย อันนั้นยิ่งต้องรีบเจอเลย หรือว่าบางคนอยู่กรุงเทพต้องไปภูเก็ตต้องไปเชียงใหม่จะไปดีไหมคะ อันเนี้ย ถ้าไปได้ให้รีบไปเราจะรู้เองว่าเราจะไปได้หรือไม่ไปไม่ไปอยู่ที่เราเลยนะคะ เอาที่เราสะดวก เอาที่เราแบบว่าไปได้ไหมเคลียร์งานได้ไหมและเราอยากเจอเขามากแค่ไหน แต่แอดเชียร์ให้เจอทุกคนเลยนะ เอาเป็นว่าถ้ามันไกลมากก็ถือว่า holiday เนาะหาเวลาเที่ยวบ้างชีวิตนี้นะคะอ่า ถ้าคุณเห็นทุกคนแบบอูแอดทำไมเขาแบบจะไปเจอกันแล้ว คนนั้นก็จะมาคนนี้ก็มาแต่อีฉันยังไม่ได้แฟนเลยยังไม่เริ่มหาเลยยังไม่กล้าเลยนะคะ ให้คิดอย่างนี้นะคะเออทุกคนต้องมีความฝันเนาะฝันให้ใหญ่ นะ แต่ไม่ใช่ว่าอูหาไม่ได้สักทีนู่นนี่นั่น ไปลดความฝันลงให้เล็กลง ความฝันเช่น โอ้อยากได้แฟนรวยๆหล่อๆอยากได้แฟนมหาเศรษฐีหรืออยากเป็นมาดามอยากไปอยู่ต่างประเทศอะไรก็ให้มันฝันใหญ่ไว้นะ แต่อย่าถ้าทำไม่ได้ก็อย่าไปลดความฝันนะคะนะให้ไปเพิ่มขนาดของความพยายามกันดีกว่านะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะหาแฟนฝรั่งที่ไหนนะคะทักแอดมินแก้วมาได้นะคะ ยินดีดูแลค่ะ ขอแอดไปว่ายน้ำต่อก่อนนะ ไปว่ายน้ำต่อค่ะ สายฝอสายลุยนะคะ คุณขาตอนนี้แดดเที่ยงเที่ยงของเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ ออกกำลังกายแบบไม่ห่วงสวยคือมั่นใจในตัวเองสวยแบบธรรมชาติฝรั่งเขาชอบแล ไปแล้วค่ะ ไปว่ายน้ำก่อน